3 ระยะของคนที่เป็นโรคข้อเข่าเสื่อมมีอะไรบ้าง หลายคนนะคะเป็นโรคข้อเข่าเสื่อมแล้วก็ไม่รู้ว่าตัวเองนะคะเป็นระยะที่เท่าไหร่แล้วนะคะ ระยะแรกนะคะนั่นก็คือปวดที่หัวเข่านะคะ เวลาเดินไปไหนมาไหนก็จะรู้สึกปวดแต่ไม่บ่อยครั้งค่ะ หรือว่าทำกิจกรรมอะไรที่รุนแรง อย่างเช่นนั่งยองๆเนี่ยก็จะปวดเข้าไปข้างในเข่าค่ะ ระยะที่2นะคะก็คือมีเสียงกรอบแกรบกรอบแกรบที่หัวเข่านะคะ รวมไปถึงมีอาการปวดที่น่องร่วมด้วย ระยะนี้บอกเลยว่าตอนนอนก็จะมีอาการปวดเพิ่มมากขึ้นค่ะ ระยะที่3นะคะก็คือปวดทรมานแล้วค่ะ จะต้องไปที่โรงพยาบาลเพื่อไปฉีดยาที่หัวเข่านะคะ รวมไปถึงจะต้องผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่านั่นเองค่ะ หรือบางท่านนะคะอาจจะมีข้อเข่าผิดรูปหรือขาโก่งนั่นเองค่ะ ทีนี้รู้แล้วใช่ไหมคะว่าตัวเองอยู่ในระยะไหน